สนับสนุนรายการโดย กรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ สี่ เดือน จากธนาคารออมสิน โทร หนึ่งหนึ่งหนึ่งห้า
กลับเข้ามาติดตามชมรายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะ กลับมาพูดคุยค่ะถึงมาตรการแล้วก็แนวทางในการป้องกันปัญหาการกัดเซาะบริเวณตามแนวชายฝั่ง ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีความสำคัญอย่างมากต่อภาคเศรษฐกิจสังคม แล้วก็รวมไปถึงการดูแลทางด้านของระบบนิเวศ กับท่านรองอธิบดีกันต่อนะคะ เมื่อสักครู่นี้เป็นข้อมูลใหม่ที่ท่านรองบอกว่าโอ้โหอย่างชลบุรีเนี่ยเราต้องนำทรายเนี่ยมาถมเพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ในการเดินเล่นให้กับบรรดานักท่องเที่ยวต่างๆ จริงๆมันมีข้อมูลไหนที่น่าตกใจแล้วก็น่าเป็นห่วงเพิ่มเติมกว่านี้อีกไหมคะ
คือหลายพื้นที่เนี่ยนะคะที่ก็จะประสบปัญหาในทำนองนี้นะคะก็มีอีกหลายพื้นที่นะคะซึ่งข้อมูลในเรื่องของของสถานการณ์กัดเซาะเนี่ยทางกรมเนี่ยก็เผยแพร่ไว้ในเว็บไซต์ของกรมนะคะก็อยากให้ทางท้องถิ่นจังหวัดหรือภาคสถาบันการศึกษาต่างๆนะคะที่เป็นภาคีบูรณาการการจัดการปัญหากับเราเนี่ยนะคะได้แชร์ข้อมูลร่วมกันและนำไปใช้ประโยชน์นะคะเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะคะข้อมูลพื้นฐานสถานการณ์อย่างเดียวไม่เพียงพอนะคะคือเราต้องใช้ทั้งข้อมูลในการศึกษาวิจัยทั้งในส่วนที่กระทรวงโดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งกรมทรัพยากรธรณีสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่
ค่ะ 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 ค่ะ
ได้ทำการศึกษาเอาไว้เนี่ยนะคะแล้วก็ยังมีสถาบันมหาลัยต่างๆนะคะที่ศึกษาถ้าได้มาแชร์ข้อมูลร่วมกันก็จะเป็นประโยชน์นะคะในการนำเอาไปต่อยอดต่อนะคะ
อืม ค่ะ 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 ทีนี้มาพูดถึงการแก้ปัญหาดีกว่าค่ะ เรามีการแบ่งกรอบเวลาหรือว่าระยะเวลาในการแก้ปัญหายังไงให้สำหรับประชาชนที่อยู่ในพื้นที่คะ
ค่ะ เอ่อเรื่องแนวทางในการแก้ไข ปัญหาและป้องกันไม่เกิดไม่ให้เกิดการกัดเซาะชายฝั่งขยายตัวมากยิ่งขึ้นเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เอ่อดิฉันขอเรียนเบื้องต้นอย่างนี้นะคะเดิมทีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเนี่ยนะคะไม่ได้มีพันธกิจเกี่ยวกับด้านการกัดเซาะชายฝั่งนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าตามกฎกระทรวงเนี่ยอำนาจหน้าที่ของกรมก็จะไม่มีเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะขึ้นชื่อว่าเป็นกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ก็ต้อง
ไม่ดูเรื่องนี้ก็ไม่ได้
มีส่วนร่วมด้วยนะคะค่ะ
ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคณะรัฐมนตรีได้มอบหมายภารกิจนี้ให้กรมมาเนี่ยค่ะโดยมีมติคณะรัฐมนตรีที่สำคัญเนี่ยสามครั้งตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นต้นมานะคะจนมาถึงปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามเนี่ย
ค่ะ
ก็มีมติคณะรัฐมนตรีนะคะเอ่อเกี่ยวกับกรอบบูรณาการแผนงบประมาณป้องกันแก้ไขปัญหากัดเซาะชายฝั่งทะเล ยี่สิบสาม จังหวัดนะคะซึ่งเป็นกรอบแผนบูรณาการ
ค่ะ
หก ปี เริ่มตั้งแต่ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะภายใต้กรอบแผนบูรณาการงบประมาณนี้เนี่ยนะคะก็มีแผนงานตั้งแต่เรื่องของการศึกษานะคะแล้วก็แผนงานลงทุนเพื่อดำเนินการสร้างโครงสร้างป้องกันนะคะแผนงานด้านการฟื้นฟูนะคะแล้วก็แผนงานเรื่องการถ่ายทอดองค์ความรู้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ยของแผนเนี่ยมี เก้าร้อยสามสิบสาม โครงการ
ค่ะ
วงเงินประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนะคะนั่นคือกรอบของแผนตามที่ครม.เห็นชอบในหลักการ
อืม ค่ะ
ผ่านไป สาม ปี สี่ ปีนะคะตั้งแต่ปี
ค่ะ
ห้าสี่ จนถึงจะเข้าปี ห้าหก ห้าเจ็ด ในในเดือนตุลาคมปี
ค่ะ
ที่จะถึงนี้เนี่ยนะคะเอ่อเราได้รับจัดสรรงบประมาณเรานี่ไม่ใช่กระทรวงกระทรวงทรัพย์อย่างเดียวนะคะมีกระทรวงมหาดไทยซึ่งหน่วยงานที่เป็นเจ้าภาพแก้ไขปัญหาหลักๆก็จะเป็นกรมเจ้าท่ากับกรมโยธาธิการนะคะ
อ๋อ ค่ะ
เอ่อเราได้รับจัดสรรงบประมาณมาจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบสาม โครงการเป็นเงินประมาณ
ค่ะ
สามพัน กว่าล้านนะคะ
สามพัน กว่าล้านบาท
ค่ะ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะคะเมื่อเราทำมาได้ในระดับหนึ่งภายใต้กรอบแผนบูรณาการ นี้เนี่ยนะคะ ขณะนี้เนี่ยนะคะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
ค่ะ
ก็ได้มอบหมายให้ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมท่านวิเชษฐ์เกษมทองศรีนะคะ
ค่ะ
ให้ไปเร่งพิจารณานะคะว่าทำอย่างไรการจัดหาการจัดการปัญหากัดเซาะชายฝั่งเนี่ยนะคะ จะมีประสิทธิภาพและเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะเพราะว่าชายฝั่งเนี่ยมีความสำคัญ
อืมค่ะ ค่ะ
เนื่องจาก พอได้รับมอบมาเนี่ยเราก็อยู่ในระหว่างที่จะทบทวนนำเสนอสถานการณ์ทั้งหมดนะคะและผลการดำเนินงานที่ผ่านมาให้คณะรัฐมนตรีได้รับทราบพร้อมกับจะเสนอกรอบแนวทิศ
ค่ะ
ทิศทางใหม่ของการจัดการปัญหาชายฝั่งซึ่งเร็วๆนี้ก็คงจะนำเสนอต่อครม.นะคะก็คงจะได้ความชัดเจนยิ่งขึ้นว่า
ค่ะ
ภายใต้หลักนะคะของการจัดการแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งเนี่ยนะคะตามหลักวิชาการเนี่ย
ค่ะ
จะมีสองรูปแบบสองวิธีการใหญ่ๆนะคะวิธีการแรกเนี่ยเราเรียกว่าการจัดการแบบ
ค่ะ
ไม่ใช้โครงสร้าง
ค่ะ
นะคะไม่ใช้
คือ
คือ soft solution การไม่ใช้โครงสร้างก็คือพยายามให้ธรรมชาตินะคะ ปรับตัวเข้าสู่สมดุล
คือให้เขาฟื้น ฟื้นฟูตัวของเขาเอง
ฟื้นตัวเองนะคะโดยรบกวนเขาให้น้อยลง
อ๋อค่ะ ค่ะ
หรือไม่ก็ถ้าสู้ธรรมชาติไม่ได้นะคะ
ก็คงจะต้อง
ถอยร่น
ค่ะ
นะคะเวนคืนที่ดินกำหนดเป็นพื้นที่เสี่ยงว่าก็อย่าไปใช้ประโยชน์กิจกรรมอะไรเพิ่มเติม
อ๋อ ค่ะ อืม
แล้วก็สิ่งที่เรากรมกำลังทำแล้วได้รับผลค่อนข้างมากนะคะในเวลานี้ที่ทำในช่วง
ค่ะ
สามสี่ ปีที่ผ่านมาก็คือเราใช้วิธี ปักแนวไม้ไผ่นะคะ
อ๋อ ค่ะ
เพื่อบรรเทาความรุนแรงของคลื่นที่มากระทบนะคะชายฝั่งนะคะเมื่อบรรเทาความรุนแรงของคลื่นแล้วสิ่งที่ตามมาก็คือทำให้เกิดการทับถมของตะกอนหลังแนวไม้ไผ่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะเกิดป่าชายเลนลุกคืบ
อ๋อ
นะคะ ทำให้เกิดกำแพงธรรมชาติขึ้นมา ตรงเนี้ยนะคะกรมเนี่ยนะคะก็จะถือเป็นชูประเด็นเป็นอะไรยุทธศาสตร์สำคัญประการหนึ่งนะคะเพราะว่าถ้าบริเวณกัดเซาะบริเวณไหนที่เป็นหาดที่เป็นเลนมีศักยภาพทำเรื่องนี้ได้นะคะก็จะไม่ติดปัญหาในเรื่องของการที่ต้องไปศึกษาออกแบบรายละเอียด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำ อี ไอ เอ อย่างนี้เป็นต้นนะคะนั่นก็คือวิธีการแรกที่เราเรียกว่าแบบไม่ใช้โครงสร้างนะคะ
อ๋อ ค่ะ
วิธีการที่สองเนี่ยเป็นแบบใช้โครงสร้าง
ค่ะ
ทางวิศวกรรม ซึ่งเรียกว่า hard solution อันเนี้ยเราทำมาเป็นหลายสิบปีแล้วนะคะซึ่งก็รูปแบบก็มีตั้งแต่กำแพงกันคลื่น
ค่ะ ค่ะ
เขื่อนหินทิ้งนะคะเขื่อน กันทรายและคลื่นนะคะกำแพงป้องกันตลิ่งนะคะแล้วก็ทำหัวหาด
ค่ะ อืม
นะคะที่ทำมาเนี่ยในช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเนี่ยทำไปแล้ว สามร้อย สามสิบเก้า แห่ง
ค่ะ
ความยาวที่ทำเนี่ยประมาณ สองร้อยสี่สิบ กว่ากิโลเมตรนะคะ
ค่ะ ก็ผลก็ดี
ผลก็
ตอบกลับมาดี
บางส่วนก็ได้รับประสิทธิผลและมีประสิทธิภาพดีแต่บางส่วนก็อย่างที่ฉันได้กราบเรียนว่าก็เกิดผลผลกระทบตามมานะคะเพราะฉะนั้นจึงจะต้องมีการศึกษาทบทวนและก็เสนอกรอบแนวคิดใหม่กับรัฐบาลอันนี้ก็คงต้องขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังต้องอดใจรอนิดนึงนะคะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทิศทางที่เราจะเสนอครม.ต่อไปในเรื่องของการจัดการปัญหากัดเซาะชายฝั่งเนี่ยฮะจะมีหน้าตาเป็นอย่างไรแต่คร่าวๆเนี่ยนะคะดิฉันก็อยากจะเรียนให้ท่านให้ท่านทราบว่ามิติใหม่ของการจัดการ
ค่ะ
ปัญหากัดเซาะชายฝั่งทะเลเนี่ยจะมองเฉพาะเรื่องป้องกันและแก้ไขปัญหาอย่างเดียวไม่ได้
ค่ะ
นะคะควรจะมองถึงโอกาสในการพัฒนาด้วยนะคะ
อืม
อย่างที่ได้เรียนว่าพื้นที่ชายฝั่งมีศักยภาพทางเศรษฐกิจสูงนะคะเป็นพื้นที่ที่
ค่ะ
จะเป็นปัจจัยพื้นฐานที่ต่อภาคของอุตสาหกรรมนะคะและก็ภาคของการท่องเที่ยวนะคะการที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของคนที่ประกอบอาชีพชายฝั่งเนี่ยนะคะมีความเจริญก้าวหน้าและก็มีการกระจายเศรษฐกิจทั่วถึงร่วมกันต้องมององค์รวมค่ะก็อยากฝากไว้ในประเด็นนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โห นะคะ ชัดเจนเลยนะคะ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้กับรายการถอดสลักข่าวนะคะ ต้องขอกล่าวขอบพระคุณนะคะ ท่านรองอธิบดีกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง คุณสุทธิลักษณ์ ระวิวรรณ ขอบพระคุณค่ะ ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่นะคะ ในเวลาเดียวกันนี้กับรายการถอดสลักข่าว วันนี้ดิฉันจิรภา สีตาบุตร พร้อมกับท่านรองอธิบดีนะคะ และทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน วันนี้สวัสดีค่ะ